สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุน การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังเดือนกุมภาพันธ์ โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Magician นั่นเองถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ใบนี้ ท่านจะเห็นว่าเป็นรูปของผู้ชาย บนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลขแปดแนวนอน นี่คือเครื่องหมาย infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มือด้านขวาถือกระทาปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของกระทาชี้ลงมาบนดิน บ่งบอกว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับชีวิตของท่านหรือว่าดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือว่าไม่ดีก็ตามแต่ มันมักจะมาปรากฏในความฝัน หรือว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในความรู้สึกนึกคิดของท่าน แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนี่นะครับ ถ้าหากว่าจะไปเอาดีทางด้านของการเป็นหมอดู ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดแขนงใดก็ตามแต่บอกได้เลยนะครับว่าจะมีชื่อเสียงทำนายทายทักอะไรต่างๆนั้น แม่นยำมากๆนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วทุกคนนั้นสามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับหมอดูได้นะครับ เพียงแต่ว่าคนที่เรียนรู้แล้วจะทำนายทายทักได้แม่นยำต้องเป็นคนที่มีเซนส์ หรือว่าเมื่อไปดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีในเซตแรกที่เป็นพื้นดวง จะต้องหยิบในไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Magician นั่นเองนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเซนส์แรงจริงๆนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวท่านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฝันอะไรก็ตามแต่ ถ้าจะมีโชคมีลาภเนี่ยบางทีมันจะมาจากความฝันนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนครับ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนในช่วงของปากหลังเดือนกุมภาพันธ์นั้น มีโอกาสที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ เช่นเริ่มงานใหม่ หรือว่าได้ทำโปรเจกต์ใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่ไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีการปรับตำแหน่ง ก็มีการเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ มีบริวารมีทีมงานใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ บางทีนะฮะคนที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะได้ทำงานในสายงานที่อาจจะไม่ตรงกับที่ตัวเองเรียนมา คือจบมาด้านหนึ่งอาจจะทำงานอีกด้านหนึ่งก็ได้ หรือว่าอาจจะได้ใช้ความสามารถพิเศษพรสวรรค์พิเศษที่มีอยู่ในตัวท่านนั่นแหละนะครับ ไปประกอบอาชีพในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง แม้ว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะได้ทำงานไม่ตรงกับสายที่เรียนมาหรือว่าไม่มีประสบการณ์มาก่อนแต่เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วจึงไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนบางทีบางท่านนี่นะครับอาจจะได้เอาความสามารถพิเศษหรือว่างานอดิเรกอะไรต่างๆที่ตัวเองชอบนั้นไปประกอบอาชีพก็ได้นะครับบอกได้เลยว่าจะปังมากๆนั่นเองครับ ชาวราศีเมถุนครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่หนึ่งไม้เท้านั้นคือไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถดังนั้นบางทีบางท่านได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าบางคนนั้นอาจจะไม่ได้เรียนดีเรียนเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าทำงานรับราชการก็จะเติบโตเร็วผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีทำงานอยู่ในภาคเอกชนผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักใคร่เมตตาเอ็นดูและมีโอกาสที่จะก้าวหน้าเป็นระดับผู้บริหารเร็วนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นจะออกมาทำธุรกิจกิจการของตัวเองก็บอกเลยนะครับว่าจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าจะไปสอบแข่งขันเรื่องของการงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีบางท่านนั้นอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าคนที่ตกงานอยากจะหางานทำใหม่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้งานภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่จะไปสอบเรียนต่อเช่นน้องๆที่เรียนจบป หก จะไปสอบเข้าม หนึ่ง น้องๆที่เรียนจบม สาม จะไปสอบเข้าม สี่ หรือว่าน้องๆที่เรียนจบม หก แล้วจะไปต่อมหาวิทยาลัยไปเอนทรานอะไรต่างๆพวกนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะช่วยน้องๆได้มากเลยทีเดียวถ้ามีไพ่ใบนี้ก็มีโอกาสที่จะสอบได้อย่างสถาบันการศึกษาที่ได้วางเป้าหมายเอาไว้อย่างแน่นอนไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงผู้ช่วยก็หมายถึงว่าอาจจะต้องไปติวไปเรียนกวดวิชาอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สามไม้เท้าไพ่สามไม้เท้าก็ถือว่าเป็นดวงการงานที่ดีการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จดั่งใจหมายนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับไพ่ The Magician ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งคือมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆแต่จะประสบความสำเร็จและก็มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับไพ่สามไม้เท้าในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าทางบ้านนั้น มีกิจการของตัวเองมีโอกาสที่จะได้ไปสานต่อธุรกิจกิจการของทางบ้านผู้ที่เกิดราศีเมถุนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไอเดียนะฮะใช้การ create อะไรต่างๆพวกนี้จะดีมากๆจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองบางทีบางท่านที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานนั้นอาจจะออกมาจากงานประจำมาทำธุรกิจทำการค้าการขายทำงานของตัวเองทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลนะครับดูที่ว่ากลุ่มลูกค้าจริงๆของเรานั้นคือใครถ้าตีโจทย์ข้อนี้แตกบอกได้เลยว่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดสำหรับผู้ชายนะครับหรือว่าไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชาย ผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดที่ทำงานรับราชการจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะฮะว่าดวงชะตาของท่านนั้นดวงเป็นเจ้านายไม่ใช่ลูกน้องนั่นเองนะครับท่านใดที่เป็นตำรวจเป็นทหารมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนายพันนายพลและไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นนักการเมืองนั้นก็มีความโดดเด่นจริงๆไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาตินะครับบอกได้เลยว่าจะปังมากๆและมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นดวงชะตาของท่านจะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติบางทีบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศไปทำงานหรือว่าไปท่องเที่ยวไปดูงานไปศึกษาต่อแบบนี้ก็ได้บางท่านนั้นอาจจะเคยไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิหากว่าทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามีโอกาสที่จะเติบโตนะครับขึ้นมาจากทางด้านของพนักงานปฏิบัติการธรรมดาขึ้นมาเป็นหัวหน้างานขึ้นมาเป็นผู้บริหารคนที่ทำธุรกิจกิจการของตัวเองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ากิจการของท่านนั้นจะดีมากๆการค้าการขายลูกค้าต่างๆยอดขายต่างๆนั้นจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะปังมากๆนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิในกรณีที่เป็นคุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้การงานของท่านความเติบโตในด้านของตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะไม่แพ้ผู้ชายนั่นเองไพ่ใบนี้ยังหมายถึงผู้มากบารมีคนกว้างขวางคหบดีอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงการงานนั้นจะโดดเด่นมากๆดวงนี้ไม่ใช่ลูกน้องแต่ว่าดวงนี้เป็นดวงเจ้านายนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่แปดนั่นเองหมายถึงปัญหาอุปสรรคเยอะไหมก็พอสมควรนะครับผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นคิดจะทำอะไร จงมีความตั้งมั่นตั้งใจ อย่าท้อใจอย่าถอดใจเสียก่อนนะครับ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเบื้องต้น ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงเข้มแข็ง เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนั่นเองนะครับ แล้วในที่สุดตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีคุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมถุนนั้น ดวงชะตาของท่านคล้ายๆกับว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่หารายได้หลักเลี้ยงดูครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าท่านใดที่มีจิตใจรักสัตว์เลี้ยง มีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เช่นสุนัขหรือแมวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาจะดีนะฮะ ชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับ ที่จะไปสอบงานไปสมัครงาน ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีโอกาสนะครับ ได้งานใหม่ หรือว่าจะไปสอบแข่งขันเพื่อศึกษาต่อเพื่อเรียนต่อ ก็บอกได้เลยนะครับว่าจะประสบความสำเร็จดีมากๆไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีหมายถึงยุ่ง ในช่วงนี้อาจจะเก็บตัวนะครับ ไม่ได้ไปพบปะกับผู้คนมากนัก เนื่องจากภารกิจการงานก็ยุ่ง การเรียนก็ยุ่งในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้น มีโอกาสที่จะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปศึกษาธรรมะ ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น หรือว่าบางทีบางท่านอาจจะไม่ได้ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมอะไรหรอกนะครับ แต่นึกอยากจะสวดมนต์ไหว้พระนึกอยากที่จะนั่งสมาธิอย่างนี้ก็ได้นะฮะสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ คราวนี้เราไปที่ไพ่ที่ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่ม ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอก ไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดได้ การเดินการเหินอะไรต่างๆก็ต้องมีสติ การขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังไม่ขับเร็วจนเกินไป กิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆผู้ที่เกิดราศีเมถุนไม่ควรกระทำ เพราะว่าในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้น ดวงชะตาของท่านมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่เดทที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หก ไพ่เดทก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย อย่างที่ผมบอกว่าตัวท่านเองนั้น งานค่อนข้างหนักในช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่ง อาจจะไม่มีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเอง ต้องดูแลตัวเองด้วย ประกอบกับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น เป็นช่วงของการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ ก็คือจากฤดูหนาวไปสู่ฤดูร้อน จริงๆแล้วในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาอากาศไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยเย็น แต่ว่าปีนี้อากาศค่อนข้างเย็น ก็เลยทำให้หลายๆคนไม่ค่อยคุ้นชินกับทางด้านของอากาศร้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น อากาศร้อนจะเริ่มมาแล้วล่ะนะฮะ บางวันนี่นะครับตอนเช้าๆก็ยังเย็นอยู่ แต่ว่าตอนกลางวันตอนบ่ายนั้นร้อนจัดแบบนี้ แล้วก็ฝุ่นอะไรต่างๆก็เยอะด้วย ฉะนั้นตัวท่านเองก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ไพ่เดทนั้นมาอยู่ในตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่สามนั้นบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยตรงกับผู้ที่เกิดราศีเมถุน แต่อาจจะไปเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ เช่นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคนใกล้ตัวแบบนี้ก็ได้ ทางที่ดีแล้วถ้ามีไพ่เคราะห์ถึงสองใบแบบนี้ ผมอยากจะแนะนำให้ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั้นไปทำบุญทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านเช่นท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาเวลาทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าจะทำบุญด้วยการนั่งสมาธิฝึกจิตไปนุ่งขาวห่มขาวนะครับยังสถานปฏิบัติธรรมหรือว่าทำอยู่ที่บ้านก็ได้สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนออกไปทำงานหรือว่าจะเป็นตอนเย็นก่อนเข้านอนก็ได้หรือว่าจะทำบุญตามความเชื่อเช่นบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้ไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมถุนหรือว่าอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวท่านเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปากหลังเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านมีไพ่การเงินอยู่ใบเดียวก็คือไพ่สิบเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดแต่ว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆใหญ่มหึมาจริงๆนะครับนี่คือไพ่แห่งโชคลาภทางการเงินนี่คือไพ่มหาเศรษฐีนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้จับจะได้สัมผัสกับเงินแสนเงินล้านหรือว่าหลายล้านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการค้าการขายต่างๆของท่านนั้นจะนำมาซึ่งเงินก้อนใหญ่ผลผลิตอะไรต่างๆที่ท่านปลูกเอาไว้นั้นก็จะทำให้ตัวท่านเองนี่นะครับได้เงินก้อนใหญ่อย่างนี้เป็นต้นหรือไม่คนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์คนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายมีโอกาสที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่นั่นเองส่วนหลายๆท่านที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ จะขายได้ในช่วงของปากหลังเดือนกุมภาพันธ์จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะตกลงซื้อขายกันได้นั่นเองนะครับเตรียมรับเงินล้านได้เลยนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงโชคลาภมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภแต่ถ้ามีโชคมีลาภก็ตามที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะมาจากความฝันเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Magician ก็คือจะมีเซนส์แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมนอกจากนั้นนะครับบอกได้เลยนะฮะถ้ามีโอกาสมีโชคมีลาภนั้นจะได้สัมผัสเงินตั้งแต่หกล้านจนถึงสิบสองล้านรับกันไปแบบเต็มๆเลยนะครับผมดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุนถ้าเป็นเรื่องของการเงินโชคลาภนั้นมีโอกาสที่จะพลิกผันพลิกชีวิตปุ๊บปั๊บทันทีเลยทีเดียวนะครับร่ำรวยเป็นเศรษฐีภายในช่วงพริบตาเลยทีเดียวครับคราวนี้เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีเมถุนกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ถ้าเป็นคนไทยก็คือว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง มีชื่อเสียงกว้างขวางในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีคนรักคู่รักของท่าน อาจจะเป็นคนมีอายุหน่อย เป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ อาจจะอายุต่างกัน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ส่วนคุณผู้หญิงถ้าหากว่ามีไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนี่นะครับ บางคนนี่นะฮะถ้าจะคบใครสักคนหนึ่งนั้น ตัวท่านเองมีสเปคเอาไว้แล้วล่ะนะครับ ในการที่จะคบในการที่จะมีคู่ครองของคุณผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้น บางทีอาจจะไม่ได้เลือกที่ความรักเป็นข้อแรก แต่จะดูว่าคนคนนั้นเนี่ยมีฐานะมีการเงิน พอที่จะเลี้ยงดูพอที่จะ support เราได้ไหมในลักษณะแบบนี้นั่นเองถ้าหากว่ายังไม่เจอก็อยากจะอยู่เป็นโสดต่อไปแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีเมถุนท่านใดนะครับ ที่เจ้าชู้มากๆไม่พอนี่นะครับคบไปเรื่อยในลักษณะแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้ว ให้ระวังไว้ด้วยเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เคราะห์ถึงสองใบด้วยกันก็คือไพ่ Death และก็ไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มให้ระวังว่าจะโป๊ะแชะถูกจับได้นะครับ มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง ถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกราหย่าร้างกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมถุน เป็นดวงชะตาในช่วงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์ โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ